ขออภัยนะคะ วันนี้อาจจะแพ้อากาศหรือว่าเจ็บคอนี่แหละ เนี่ยแบบปวดหัวขึ้นมาเลยอากาศนะ เย็นนี้ต้องกินยาแพ้อากาศ The Hermit นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็กินยา ถ้าเป็นไปได้ ลงไปถูบ้านเสร็จก็ อาบน้ำกินข้าวขึ้นมานะคะ ชีวิตรูทีนแบบนี้แหละ The Hermit ธาตุลมช่วงนี้คุณอาจจะ มีไพ่ The Sun การเงินของคุณดีนะ คุณกำลังลงทุนทำอะไรสักอย่าง แต่ว่า ก็รอผลของมัน ตอนนี้เงินอาจจะไม่เยอะหรอก เพราะเงินคุณเอาไปลงทุนหมดนะ ธาตุลม เนี่ย 7 เหรียญนะคะ Page of Pentacles นะคะ Seven of Swords ระวังเรื่องการเงิน ระวังจะมีคนนะคะ ทำอะไรไม่ซื่อ หรือมาโกงมาอะไร ระวังให้ดีนะคะ จะมีคนที่แบบมาขโมยเงินคุณ หรือไม่ก็เขาจะไว้ใช้วิธีต่างๆ เพื่อมาโกงมาเอาเงินจากคุณไป ระวังให้ดี มันมี Seven of Swords ขึ้นมานะคะ ขนาดเวลาใครชวนคุณไปลงทุนและอ่านสัญญาหรือว่า ข้อตกลงอะไรเงื่อนไขในการลงทุนให้ดีๆนะ ไม่งั้นคุณจะหมดตัวได้นะคะ ธาตุลม ช่วงนี้เขาก็บอกให้คุณรู้จักทำบุญทำทานบ้างนะเผื่อเขาเรียกอะไรนะ หนัก เคราะห์หนักจะเป็นเบาได้นะคะ ครึ่งปีแรกธาตุลม เมื่อกี้การงานไปแล้วใช่ไหมอันนี้การเงินนะ ก็ต้องรอลงทุนนี่แหละนะคะ คุณถึงจะเห็นผลกำไรทำงานหนัก ภาระเยอะธาตุลม สุดท้ายแล้วก็ จะมีตังแหละนะคะ เหมือนคุณจะได้เงินจากครอบครัว ครอบครัวอาจจะช่วย support คุณด้วยอีกทางหนึ่ง คุณอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจ มีการลงทุนนู่นนั่นนี่ แล้วเวลาจะ หรืออาจจะลงทุนในกงสีของครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีฐานะอยู่แล้ว10เหรียญตรงนี้นะธาตุลม ธาตุลมเมถุนตุลกุม น่าจะอยู่ในจุดที่มีเงินนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบ หาเช้ากินค่ำนะคะ อย่างพวกเรา <laughs> อย่างพวกหมอหมอ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ มีการเงินก็ดีนะคะ แต่ให้ระวังคนที่จะมาชวนคุณไปลงทุนเนี่ย นะทำธุรกิจอะไรต่างๆนะ ให้ดูให้ดีนะคะ อาจจะโดนโกงได้ พูดไม่จริง ซื่อไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อ คิดไม่ซื่อ การเงินไปแล้วใช่ไหม มาดูความรักธาตุลม ความรักธาตุลม ระวังการทะเลาะกัน การมีปัญหากันนะ คุณอาจจะมี แฟนเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุลมด้วยกันก็ได้ หรือตัวคุณ เดี๋ยวนะดูซิ ธาตุไฟได้ Four of Wands เนี่ย นะคะ ยังรักมั่นคงต่อกันแหละ แต่อาจจะมีปัญหาความคิดเห็นแตกต่างกันนะคะ ขัดแย้งกัน มีทะเลาะกัน ระวังการทะเลาะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะคะ จะมีหนึ่งคนที่แบบว่า คุณต้องยอมนะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายหญิงเนี่ย มีไพ่ของฝ่ายหญิงขึ้นมาเนี่ย คือเขาค่อนข้างที่จะถืออีโก้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นแฟนคุณ คุณต้องยอมเขา แห่คุณก็ไม่เบา นะคะ Page of Swords เหมือนกันธาตุลม ต่อให้คุณมีอีโก้ยังไง แต่คุณก็ยังยึดครอง เขาคนนี้อยู่ แฟนคุณอยู่นะคะอ่ะคราวนี้คนโสดนะคะ คนโสดใครจะเข้ามาหาคุณบ้าง คนโสด โอ้ย โอ้ยมีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งคนแก่เนาะ ที่จะเข้ามาหาคุณ คนโสดเสน่ห์แรงจังนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมใช่ไหม จะมีคนเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่บล็อกเขาซะก่อนนะ จะมีทั้งคนแก่เป็นเจ้าของกิจการธาตุลมเหมือนกัน แต่เป็นดูเป็นคนเป็นทรงแบบดุดุเข้มเข้มนะคะ เข้ามาหาคุณ ไว้หนวดไว้เคราเฟิ้มเชียวนะ เป็นผู้ใหญ่แก่กว่าโตกว่าอยู่ในจุดที่ไม่รู้คุณไปดูเอา มันน่าจะมีการงานหน้าที่การงานที่ใหญ่โตแหละ แต่คุณอาจจะไม่ชอบเขาหรือชอบก็ไม่หรือว่าไม่ทันได้ สนใจก็ได้นะ มีการแปะดาบกันเกิดขึ้นนะ แต่คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ารักคนยากก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ คนโสดที่คุณจะเจอเนี่ย แล้วก็เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ไม่โรแมนติก ซึ่งอันนี้คุณต้องทำใจนะ ถ้าเจอคนแบบนี้มาชอบคุณ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าเขาเฮ้ยเขา action แบบนี้นี่หมายความว่ายังไง หรือว่าเขาดูไม่แคร์คุณอะเขาชอบคุณนะ แต่ว่าเขาไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วมันก็ไม่มีใครรู้เนาะ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> แปลกนะคะ เป็นคนที่แปลกมาก แล้วมันเป็นเข้ามาแล้วจะดีหรือเปล่านะเนาะ เข้ามาแล้วเป็นยังไงดีหรือเปล่า ดีไหมเป็นยังไง โอ้เก้าดาบ เขาทำให้คุณเครียดนะคนคนนี้ ก็อย่างที่บอกไงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ เป็นคนเอาแต่ใจอะนะคะถ้าเขาแก่กว่าโตกว่าคุณหรืออยู่ในเลเวลที่สูงเหมือนกับทำงานหน้าที่การงานใหญ่โตก็ไม่ได้ใช่หมายความว่าเขาจะ ไม่ทำตัวงี่เง่านะได้นะเขาก็มีสิทธิ์จะทำตัวงี่เง่าได้เพราะเนี่ยมันไพ่มันขึ้นอุปสรรคปัญหาแล้วก็ความเครียดนะคะ เขาคนนี้ทำให้คุณเครียด อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ เข้ามาแล้วก็ แสดงคำพูดหรือพูดจาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขา นะ แล้วก็เป็นคนที่ no action นะ จริงๆเขาเป็นคนที่อาจจะชอบทำมากกว่าพูดแต่ว่าดูแล้วเนี่ย เหมือน เขามีกำแพงอะไรบางอย่างกับคุณ คนโสดต้องระวัง นะจะมีคนลักษณะแบบเนี้ยนิ่งๆแล้วก็แบบดูแบบ ดูน่าปวดหัวเข้ามาหาคุณนี่ธาตุลมนะความรักป่ะ ประมาณนี้คนมีคู่ก็ระวังการทะเลาะกันแต่ยังรักกันดีอยู่อย่างที่บอกนะคะ คราวนี้ไปดู ธาตุไฟธาตุสุดท้ายละการงานการเงินความรักนะคะครึ่งปีแรกของปีนี้ 2566 คุณจะเป็นอย่างไรบ้างธาตุไฟ ขออภัยค่ะหาวง่วง เดอะมูนมาเลย นี่รู้สึกกังวลเรื่องงานนะคะ คุณกังวลเรื่องงานอ้าวทำไมเป็น ความรักล่ะ วันนี้เป็นอะไรเนี่ย แปลกๆ ขออภัยจริงๆ สี่เหรียญนะคะ Six of Swords The Moon นะคะ Two of Cups นะคะ Four of Pentacles Six of Swords Four of Wands งานของคุณนะ คุณอาจจะทำงานในครอบครัวหรือเปล่านะ มันมีสี่ไม้ขึ้นมานะ ทำงานในกงสีหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็การงานของคุณอาจจะมีเรื่องของ